อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ มื้อนี้ของในร้านมันว่าง แล้วมันห่างแล้วค่ะป้าพรสิพาไปสั่งของลงร้านนำกันค่ะ พอเสร็จภารกิจทางร้านแล้วก็หิวข้าวหาข้าวกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ อีสานบ้านเนตรพรมื้อนี้เป็นวันหยุดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดเนาะค่ะป้าพรก็บ่ได้หยุดอีกคือเก่าก็สิไปห้างส่งซะก่อนสิไปห้างส่งซื้อของลงร้านค่ะ คือว่าป้าพรขายร้านช่ำนะป้าพรสิพาไปห้างส่งส่งไปเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ และจนเอาของลงร้านนำกันไปนำกันค่ะ คลิปตัวนี้ป้าพรถ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาเพิ่งจะได้ลงคลิปมื้อนี้เองค่ะ พอมาถึงร้านช่ำร้านประจำที่เอานำกันอยู่ประมาณสี่ห้าปีนี่ล่ะค่ะป้าพรกสิถ่ายบางส่วนมั่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดนำกันจนรู้ใจแล้วแต่ว่ากันคันป้าพรสิมาถ่ายอยู่ก็สิบ่ได้เลือกของเนาะค่ะก็สิเบิ่งไปนำกันคร่าวๆนิดหน่อยค่ะ แล้วป้าพรก็สิไปสั่งของเนาะเลือกเอาของที่เฮาอยากได้ที่มันขาดอะค่ะ อันนี้ป้าพรก็กลับมาถึงร้านแล้วค่ะ ตัดภาพมาถึงร้านเลยเนาะป้าพรก็เอาของลงร้านแล้วก็สิจัดเข้ามุมเข้าแกเลี้ยงเข้ามุมอันใดที่จัดให้มันเป็นระบบระเบียบให้มันน่าจับน่าซื้อให้มันเลือกได้ง่ายนะคะทำงานในงานหนักอยู่ค่ะสินานพอสมควรอยู่จังสิเสร็จเสร็จแล้วก็สิหิวข้าวพอดีค่ะ เอาส่วนที่มันเบาลงรถก่อนนะคะส่วนที่มันหนักเอาไว้รถซะก่อนเพราะว่าจัดส่วนนี้ให้มันเรียบร้อยเกินก็จังสิเอาลงอีกรถหนึ่งค่ะ ส่วนที่เฮาเอามาบ่ได้ค่ะ มันหนักแล้วมันเต็มรถเฮาทางร้านส่งเพิ่นก็สิเอาเข้ามาส่งช่วงประมาณบ่ายสองของทุกมื้อค่ะ ตู้แช่ประพรประเภทเครื่องดื่มก็ว่างเลยค่ะ ยังบ่ได้จัดได้เรียงเนาะเมื่อวานมันเป็นวันเสาร์ตรงกับเงินเดือนออกเนาะ ป้าพรก็เลยบ่มีของอ้าอันนี้พี่เฮกาจะมาช่วยงานเหรอเนี่ย ช่วยงานหรือช่วยยุ่งแล้วนี่พี่เฮกานี่แมวลูกสาวค่ะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรโน่นล่ะค่ะ ที่จัดเข้าที่เข้าทางยกลงรถอีกเนาะค่ะก็สิหิวข้าวพอดีล่ะอันนี้ก็สายแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดนำบ่เป็นเลาเฮ็ดบ่เป็นค่ะ คันเฮ็ดนำก็ได้ฮ้ายได้ด่ากัน พอมาเฮ็ดนำเฮาก็จับอันหนักทับอันเบาอันเบาทับอันหนักบ่เฮ็ดขึ้นเรียงขึ้นอันเดียวให้มันแล้วเลยก็ได้ฮ้ายได้ด่ากันล่ะค่ะบัดนี้ ผิดกันล่ะบัดนี้ <laughs> เอิ้นพี่น้องทุกคนทุกท่านมากินข้าวนำกันค่ะ ป้าพรได้หยังกินแน่ มีตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ นัวๆแซ่บๆจวดๆนำกันค่ะ ปลาขี้โก้แห้ง ปลาหมึกแห้งดึงเอาอยู่ในร้านนี่แหละค่ะ ป้าพรบ่ได้ออกไปตลาด กินคนเดียวง่ายๆโลกค่ะ อันผักตัวนี้กรอบดีซื้อมาข้าวก่อนนี่กินกับขนมจีนถูกใจ อีหยังคอดคอดนี่แหละค่ะสตอนี่ดำปื๊ดปื้อ บ่ได้เสียเด้ค่ะใส่ถังน้ำแข็งหลายๆ น้องสาวผู้กองเราส่งมาจากภาคใต้กินบ่ทันค่ะป้าพรก็มัดใส่ถังน้ำแข็งไว้แต่สิบ่ถิ่มค่ะ บ่ถิ่มเก็บกินทุกเม็ดนะคะจะบ่ถิ่มของเนาะเพิ่นอุตส่าห์ส่งมาให้กินแต่ภาคใต้ส่งมาให้เรื่อยอยู่ค่ะอันนี้ก็ข้าวเหนียว กินข้าวคนเดียวค่ะ พ่อใหญ่กองแล้วเขาเว้น มาค่ะมากินข้าวนำกันจะจวดนำกันค่ะแซ่บๆนำกันเนาะ มาค่ะกินข้าวนำกันแล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดเวียกคือเก่าหั่นละ เว้าแล้วก็คุยโลด ลูกรู้หลายก็สิอิ่มแล้วล่ะค่ะบัดนี้ การซ้ำก็เป็นแนวนี้แหละ ตื่นเด็กลุกเช้า กินข้าวไปก็ขายของไปนำ อดเอาทนเอาค่ะ ต่อดำ ทำใหญ่หลายกลืนบ่ลง คนเดียวก็แซ่บได้เนาะ ป้าพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ ลูกดูหลายป้าพรก็อิ่มแล้วล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ เขาเรียกป้าพรก็สิฟ้าวไปเฮ็ดเวียกคือกันค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า เอิ้นไผกินน้ำก็บ่มีผู้มาเด็กน้อยก็เข้ากะ โรงงานตรงข้ามนี่ ก็ดีได้จัดผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ เอ้า